เพราะเราเป็นชาวพุทธแบบไหน พอเราบอกเรื่องธรรมเรื่องวินัยก็บอกไม่รู้ไม่มีหรอกอย่างนี้ พอเราเอาเรื่อง สิ่งดีๆมาสอน ที่ถูกต้องตามธรรมตามวินัยก็บอกว่าไม่มีครูบาอาจารย์อีฉันไม่เคยสอนไม่เคยพูด แล้วจะอะไรไปสอนกัน แล้วศาสนาจะเจริญได้ยังไงลูก นั่นเราจึงตัดสินใจตัดสินปัญหาสู้เพื่อลูก ที่อยู่ด้วยกับเรานั่น เราจึงอยู่แบบ ฝืนอดฝืนทน ตั้งแต่โน่น เพราะเราตั้ง สัตว์ไว้แล้วว่าจะอยู่ป่าอยู่เขาลูกเดียวจนตาย เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ไปหาหมอปล่อยไปตามธรรมชาติธรรมดาธรรมชาติ มีทุกวันนี้เลยลูกเห็น ที่ว่าพ่อยอมให้คนนั้นนวด ยอมให้มีหมอนวดนวด แต่ตอนแรกนี่ลูกเห็นไหมล่ะ มีใครมาเตะพ่อได้อะ ครั้งแรกที่ลูกเห็นก็คือพ่อเดินไม่ได้นั่นแหละ พอนี้จะระแวดระวังที่สุด เรานี่ไม่คิดที่จะมายุ่งอย่างนั้น เพราะสัจจะที่เราได้ตั้งไว้แล้วต้องโดดเด่นอยู่อย่างนั้น นี่แหละหมู่คณะครูบาอาจารย์ก็เลยตำหนิเรา เอ๊ะหลวงพ่อน้อยยึดมั่นถือมั่นในสัจจะหรือไม่ว่า ผมว่าท่านนั้นยึดมั่นถือมั่นในสัจจะ ยึดมั่นถือมั่นในศีล ยึดมั่นถือมั่นในข้อวัดปฏิบัติมันไปไม่ถึงหรอก มันต้องวางทุกอย่างมันจึงจะไปได้ ศีลก็จะไปรักษา ข้อวัดปฏิบัติก็จะให้มี ยิ่งสัจจะโอ้ยตัวนี้แหละเป็นตัวยึดมั่นถือมั่น ปฏิบัติไม่ถึงไหนหรอก เราฟัง ฟังเฉยๆแต่นั่นไม่ใช่หลักธรรมหลักวินัย ไม่ใช่หลักคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะสัจจะ แห่งความเป็นจริง ที่ต้น ศรีมหาโพธิ์นั้น ก็สัจจะของพระองค์ตั้งมั่นแล้ว เราจะไม่ลุกจากที่ เหม็นเลือดจะเหือดแห้งไปกระดูกจะผุพังไป เราจะไม่ลุกจากที่ถ้าไม่สามารถตรัสรู้เป็นโพธิญาณได้ ยึดมั่นถือมั่นไหมล่ะ ก็จะถาม หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่นะลูกนะ ถ้าเราจะถือว่าความคิดของตัวเองเลิศประเสริฐก็แล้วแต่เพียงพูดให้ฟัง ตัวใครตัวมันเมื่อพระพุทธเจ้าเข้าสู่มหาปรินิพพานแล้ว วางไว้ซึ่งหลักคำสอนที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ที่เรียกว่าธรรม บัญญัติห้ามพระ ผู้ที่บวชเข้ามาแล้ว ไม่ให้ประพฤติปฏิบัตินอกลู่นอกทางตัวนี้เรียกว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อและพันข้อในบุพสิกขา ที่บัญญัติถึงสิ่งที่ควรและไม่ควร หลวงพ่อว่านั่งมอเตอร์ไซค์มันไม่ควร ดูเข้าใจไหม อืม แล้ว กิริยาท่าทางในบางสิ่งบางอย่างมันไม่ควร โทรศัพท์ใช้ก็ให้เป็นประโยชน์ซะ ไม่ใช่ว่าใช้ไปตะพึดตะพือ ที่สาธารณะญาติโยมเขาเต็มอยู่ก็แนบหูอยู่นั่นแหละ เล่นอยู่นั่นแหละ และทำไมจึงไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์ทุกสิ่งทุกอย่าง น่าจะมีเหตุมีผลในการใช้ ใช้ให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นนะลูกนะจะให้เป็นโทษมันก็เป็น หลวงปู่ว่ามันไม่สมควรหลวงปู่จึงไม่ใช้โทรศัพท์ ตั้งแต่ก้าวแรกของบรรพชาจนถึงวันพ่อสิ้นลมนู่น เนี่ยเป็นตัวอย่างไหมนะเป็นแบบอย่างไหมล่ะ มันไม่สมควรนะโลกวัชชะโลกตีเตียนน่ะ อะไรก็ของญาติของโยมเขาทั้งหมด เขาเทิดทูนถวายให้ ทั้งจตุปัจจัยทั้งอาหารทั้งที่พักที่อาศัยเรียกว่า สิ่งที่ต้องการอำนวยความสะดวกทั้งหมด ที่เรียกว่าปัจจัยสี่ มริขารแปด ก็สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยอุบาสกอุบาสิกาเขาจัดหาให้ และจะไปยุ่งอะไรอีก เราจึงไม่ได้สนใจสิ่งนั้น สิบปีหลวงปู่อยู่ป่าอยู่หลวงปู่เดินเอานะลูกนะ นี่มีคำว่าอย่าไปยุ่งเหยิงในการไปโน่นไปนี่ ไปไหนล่ะ นั่นเจตนาไปก็ว่าจะไปไปที่เดียวก็คือมหาปรินิพพานนั่น พุทธเจ้านั่งรถไปเหรอ นั่งเรือไปเหรอ มีไหมล่ะที่ว่าพุทธเจ้าได้นั่งรถไป ไปโน่นไปนี่ไปรับนิมนต์ได้นั่งรถไปอย่างนั้นอย่างนี้มีไหมล่ะ นั่งมอเตอร์ไซค์ไปมีไหมล่ะ ก็ไม่เห็นมี นั่นแหละเราเคารพศาสดาผู้เลิศ ในไตรโลกธาตุเราจึงไม่กล้าทำอืมอย่าให้เราไปนั่งอย่างนั้นแหละ นี่เราเดินเอาดีกว่า ถ้าอยู่ในรถเออได้ รถนั้นก็ต้อง มองข้างนอก ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เราก็กล้าอยู่กล้าที่จะนั่ง กล้าที่จะพักผ่อนในรถนี่พอได้ เพราะมันปิดมิดชิดทางด้านนั้นมีลูกที่เป็นพระหรืออุบาสกเป็นผู้ดูแล นั่นเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่าไปไหนมาไหนก็จะไป สองต่อสองกับอุบาสิกามันก็ไม่ถูก มาวันนั้นก็พระฟังเทศพ่อก็ ปรับเนื้อปรับตัวใหม่ด้วยนะ ที่มากับสตรีเพศนั่น ตั้งใจมาฟังธรรมก็สาธุ แต่มันไม่ เข้าท่าในการที่จะให้สตรีเพศมา เป็นโชเฟอร์ขับรถและมาคนเดียวด้วย มันไม่ถูกอะ ดูแล้วมันน่าเกลียด เออถ้า มีเหตุจำเป็นเจ็บไข้ได้ป่วยจริงๆไม่ไหวจริงๆก็ อนุโลมกันเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้น นี่ถ้ามาอีกนั่นน่ะ ถ้าลูกฟังเทศอยู่ก็ระวังด้วยนะ อย่าให้ครูบาอาจารย์ตำหนิติเตียนและพึงอย่าตำหนิติเตียนตัวเอง มันก็มีในหลักคำสอนนั่น เห็นไหมล่ะเราติเตียนตัวเองติเตียนเราเองด้วยศีลได้หรือไม่ ติเตียนเราที่ลูกนั่น ศีลเราด่างพร้อยหรือไม่ ถึงแม้เราจะมีเจตนาบริสุทธิ์ไม่มีอะไรกันก็ตามแต่โลกวัชชะโลกติเตียนพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงห้าม ในที่ลับ ในที่แจ้งไอในที่ลับในที่ลับหูในที่ลับตา กับสตรีเพศนี่คือห้ามเด็ดขาด นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยนะขอสาธุที่มาขอฟังอรรถฟังธรรมแต่สิ่งที่ต้องเริ่มต้นก็คือหลักพระวินัย ตัวนั้น จึงจะสามารถเดินทางเข้าสู่ที่สุดแห่งธรรมในมรรคในผลได้ ถ้าศีลไม่ดี ลูกต้องเข้าใจว่าทางเดินของลูกไม่ดี ไม่สามารถที่จะถึงจุดมุ่งหมายปลายทางนั้น ได้ หรือถ้าได้ก็ล่าช้า ที่สุดละก่อภพก่อชาติไม่มีวันที่จบสิ้น ก็สาธุที่มีจิตใจใฝ่ใน ธรรมในบุญในกุศลแต่การกระทำนั้น มันหากผิดวิสัยของพระผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น มันต้องเริ่มต้นที่ศีลซะก่อน นั่นเรียกว่าศีลวิสุทธิ การรักษาศีลศีลต้องบริสุทธิ์นี่ศีลวิสุทธิ เมื่อศีลวิ เรียกว่าศีลบริสุทธิ์พุทธผ่องแล้วเรียกว่าศีลวิสุทธิแล้วสมาธิก็ตั้งมั่นไม่หวั่นไหว จึงเรียกว่าสมาธิวิสุทธินั่นเห็นไหมในวิสุทธิมรรคนั่นน่ะ ลูกศึกษาดูที่แต่งโดยพระโมคคัลลีบุตร ในสมัยไปเรียนพระไตรปิฎกที่ประเทศศรีลังกาแล้วนำมาทำสังคายนาครั้งที่สองไอ้ครั้งที่สาม ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั่น ศึกษาดูที่ลูก เรื่องพระวินัยเนี่ยอย่าลืมนะว่าพวกกายทิพย์ในมือโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลเนี่ยที่เขาประถากพระพุทธเจ้าฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่เขายัง อยู่นะลูกนะไม่ใช่ว่าเขาตายไวนะสามสิบหกล้านปีมนุษย์ ยกเว้นเมื่อฟังธรรมแล้วได้มรรคได้ผล อืม ตัดสินปัญหาโค่นอวิชชาเข้าสู่มหาปรินิพพานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้า บรรลุ เพียงโสดาสกิทาคาก็ต้องอยู่ในเทวโลก แต่ถ้าบรรลุพระอนาคาต้องจุติไปอยู่สุทธวาสห้าชั้นคือคือต้องเลื่อนขั้นไปอยู่สุทธวาสอีกห้าชั้น ถ้าสิ้นแล้วซึ่งอาสวะโค่นอวิชชาได้แล้วก็ตัดสินปัญหาอยู่ในเทวโลกและพรหมโลกเลย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกนั่นก็เป็นอีกแบบอย่าง เป็นอีกแบบหนึ่ง อย่าลืมว่าพวกนี้เขายังมีมีชีวิตอยู่ เขายังไม่เข้าสู่มหาปรินิพพานเนี่ยเขาเป็นเทพเทวาเป็นผู้ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาอยู่ย่อมที่จะรู้ว่าในสมัยพุทธกาลเป็นแบบไหน นี่ขอให้ลูกหลานเข้าใจด้วยเราต้องเคารพพระพุทธเจ้าแบบสุดโต่ง เรียกว่าศรัทธาธิกะศรัทธานำหน้ากิเลสกิเลสก็ถูกเผาเป็นบางส่วน